สวัสดีครับ วันนี้ก็ส่งงานกับ Vios Gen 2 นะครับ กล่องแท็บ V Power นะครับ ฟังก์ชันครบๆนะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดบวกกล่องนะครับผม จัดให้จบๆ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ดูค่าปรับจูนต่างๆ รีเซ็ตหน่วยความจำของรถนะครับ ให้จดจำค่าข้อมูลการจูนใหม่ๆนะครับผม โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ จูนบายดัมเพชรบุรีนะครับ คิงคองจูนนิ่งบายดัมนะครับ สวัสดีครับ